มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สวัสดีครับหลวงพี่เสน่ห์ สวัสดีครับน้องแตงโม
อิมานิ
เสียงได้ยินชัดเจนไหมครับ
สีเลนะ
เพราะว่า <laughs> เจริญพรโยม เจริญพร สวัสดีครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมพี่ พอดีมาแห่พระอุปคุตบุญเดือน 3 ครับพี่ บุญเดือน 3 นะครับ บุญเดือน 3 ขอบคุณมากที่แวะเข้ามา
นะครับ
ชัดแจ๋ว โอเคเลยพี่
สิได้กล่าวอาราธนาอุปคุต
ทางเหนือมีไหมพี่ ทางเหนือมีไหมครับ อันนี้แห่พระอุปคุตด้วยพี่
ครับ ที่เชิญนะครับ เพิ่นไปรักสมรักษา
ขอบคุณน้องแตงโมนะครับ ลูซี่
นะครับ ปอมแปม เป็นพื้นที่ที่นี่
นานทีมาเจอกันนะครับ ขอทักทายสวัสดีทุกท่านที่อยู่ด้านบนนะครับ
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
มาเพราะไม่มีที่ไปครับ เหมือนกันพี่ เหมือนกัน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานพี่ ห่างหายไปนาน เจริญพรพี่ เจริญพร
จะรูเป กิสิริขะระตะเฏ จันทิ
ขอบคุณมากน้องแตงโมปอมแปมนะครับ
ทีเประเฏ จะ คาเม ตะรุ
เดี๋ยวก็จะมีเซิ้งลำขึ้นไป มีทีมงานมาด้วยนะครับ คนเยอะ คนเยอะ
ภุมมา จายันตุ เทวา
ทางเหนือไม่มี เอ้า แม่นบ่พี่
ยักขันธัพพะนาคา
ทางเหนือไม่มีบ่พี่
ติฏฐันตา สันติเก
นี่เป็น น่าจะเป็นบุญเดือน 3 ทางประเพณีของอีสานเนาะพี่เนาะ
ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ภะวันตุ โย เทวา ดูราเทวดาทั้งหลาย
ขอบคุณนะครับที่แวะมาทักทายเด้อพี่
จักรวาล จักรราชคุดนาค อยู่ฟากไพบลกับทั้งท้าวกุศลวิเศษ พร้อมพญานาคเวสสุวรรณกับท้าวกุมภลกุมภัณฑ์ทั้งสี่ทุก
สวัสดีครับน้องต้นหลิวสตอรี่ สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอให้ลูกให้หลานต้องมีชัยโชคลาภมาแผ่กุมาร พร้อมทั้ง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ
บาล อยู่ป่าคีรี
เดี๋ยว
จงเสด็จลงมา
สวัสดีครับพี่วรลักษณ์ สวัสดีครับผม
ทั้งเก้าภูมิ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม
กับนางน้อยธรณีผู้หูกว้างตาไกล ผู้ปันน้ำคืนผู้ค้ำดินให้อยู่ จงเชิญลงมาเป็น
สวัสดีครับน้องที่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม
ได้พาชาวบ้านวังน้ำขาวได้มาทำ
35 ล้านดวงตา
ที่มื้อนี้ขอ
35 ล้านดวงตา ขอบคุณน้องต้นหลิวครับ
มา
น้องที
รักษาลูกหลาน ทุกคนหมดร่วมชาวบ้าน
พี่ธีรศักดิ์เนาะ พี่ธีรศักดิ์มาบ่
เชิญพระพุทธ
อ๋อ พี่ธีรศักดิ์ โทษทีพี่ ผมนึกว่าเป็นน้องทีนะครับ ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากนะครับ
รักษาเบิดมื้อเย็นครับ บุญมื้อนี้
มาดูแห่พระอุปคุตพี่
พระเจ้าที่เจ้าฐานเด้อ มื้อนี้ทางวัดป่าสามัคคีบ้านวังน้ำขาว ได้เป็นบุญเดือนสี่ จัดบุญเดือนสี่ขึ้นตามประเพณีทุกปี พ.ศ. 2569 ปีนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้มีความสุข ความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี สาธุ
สาธุ สาธุ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อ พี่ๆ น้องๆ เราทุกท่านนะครับ
กราบไหว้พระมหาอุปคุตเถระเจ้า ตนสลาดสามารถอาคมพรหมาจีริยานแก่กาไตรลมฟ้าวิชาด้วยปัญญาจบแต่เพียง วิเศษ
ก็ทักทายกันไปนะครับ
ผู้ข้าทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาแด่แม่น้ำสมุทรคงคา อันเจ้าพีระมิดเป็นเมืองเจ้า อันเลิศแล้วด้วยอาคมจนแต่เพียง
ขอบคุณพี่วรลักษณ์นะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยกันครับพี่
เจ้าจึงไหว้ด้วยคาถาว่า อุปคุตโต มหาเถโร วิพุตโต สุทะเวเย เอกะมะโล เตสะมะโล ขออาราธนามาผ่านยังมารทั้งหลาย อันมีพญามารเป็นเขากับทั้งมนพิมานและมนพมารและปาริจิตอันบังเกิด อันเทพแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ฝูงข้าโฮมกันมาฟังเทศนาในภูมิสถานที่วัดป่าสามัคคีบ้านวังน้ำขาว ที่ขออาราธนา
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้มาดูประเพณีอีสานโบราณ
ให้เป็นเขาเป็นประธานและอาทิตย์คนวิเศษใสแสงพระจันทร์แสงหงส์หังพระอังคารพุ่งพุ่งรัศมี ขอเชิญเทพราที่ทั้งสามองค์พร้อมกันมาสถิตอยู่เบื้องบัวรพามารักษายังห้าประการกันอันจักมาเบียดเบียน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เบียดเบียนแก่ฝูงข้าทั้งหลายในสถานที่นี้ ขอโอกาสอาราธนาพระพุทธมหามุนีเจ้าจงสถิตอยู่เมืองอีสาน จงมารักษามารห้าประการอันจะมาเบียดเบียนเข็ญยังผู้ข้าทั้งหลาย ในสถานภูมิสถานที่นี้ที่วัดป่าสามัคคีบ้านวังน้ำขาว ขอโอกาสอาราธนาพระราหูพระลักษณะเจ้าผู้ทรงเครื่องทิพวานลวดยานสีดำสีแดง และเหลืองจงสถิตเบื้องต้น พระอินทร์จงมารักษา มารทั้งหลายห้าประการอันจะมาเบียดเบียนฝูงข้าทั้งหลายในภูมิสถาน วัดป่าสามัคคีบ้านลำขาวที่นี้ ขอโอกาสอาราธนา
สาธุ สาธุ พี่วรลักษณ์
พายมาลา
สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับพี่
เทพพญาข้าเจ้าทั้งหลายอันสถิตอยู่พื้นภูมิสถานจงลงมาสถิตอยู่เมืองอุดรเพื่อรักษามารทั้งสี่ประการ อันจะมาเบียดเบียนขีฆ่าแก่ฝูงข้าทั้งหลายทุกคนทุกตนก็ข้าเทอญ จึงของให้โยม อยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้ บัดนี้รับพร
อ่ะ รับพรเด้อพี่ หลวงพี่เสน่ห์ พี่วรลักษณ์ น้องต้นหลิวทุกท่านนะครับผม ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ
อ่ะ ไปนะครับ วันนี้ก็ถวายอารวันข้าปัจจัยกันเนาะครับ แล้วที่พี่น้องเข้ามาได้ทำบุญนะครับ ร่วมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ถวายปัจจัยเด้อพี่ สัมมา ทำบุญเด้อพี่ ถวายปัจจัย
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วะตะเม ทานัง จตุปัจจยัง
อยู่ดีมีแฮง
อาสวักขยวหัง
อยู่ดีมีเด้อพี่น้อง สาธุ สาธุ
ทุติยัมปิ สุทินัง วะตะเม ทานัง จตุปัจจยัง อาสวักขยวหัง สุโข โหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วะตะเม ทานัง จตุปัจจยัง อาสวักขยวหัง สุโข โหตุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ ก็เดี๋ยวรอแห่เด้อพี่เสน่ห์ น้องต้นหลิวทุกๆ ท่านนะครับ เดี๋ยวรอแห่ เดี๋ยวรอแห่
พร้อมกันแล้วก็เตรียมหยาดน้ำรับพรเด้อ ผู้มีน้ำก็หยาดน้ำ
กรวดน้ำรับพรนะครับ
ได้ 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 ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา
ขอบคุณพี่ธีรศักดิ์นะครับพี่ พี่วรลักษณ์ พี่เสน่ห์นะครับ น้องต้นหลิว ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ที่อยู่ด้านบน
สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อันนี้แห่พระอุปคุตครับพี่ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ คุณอัศมาวกินะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม จะขอบคุณมาก
ภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ สาธุ
นะครับ คารวะ กาเยนะ วาจายะ
คารวะแล้วครับพี่
วะ เจตัสสะ วา
เดี๋ยวจะแห่กันแล้วเด้อ
พุทโธ ปะฏิคคัณหันตุ อาจายันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท กาเยนะ วาจายะ วะ เจตัสสะ วา
ธัมเม
กัมมัง ปะกะตัง มะยะยัง ธัมโม ปะฏิคคัณหันตุ อาจายันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม กาเยนะ วาจายะ วะ เจตัสสะ วา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยะยัง สังโฆ ปะฏิคคัณหันตุ อาจายันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ สังเฆ ครับ สุดที่นะครับเด้อ กับดนตรีกับเรื่องเลยนะครับเด้อ ไป กลับไปเอาม่วนฟ้อนลูกเดียวเด้อ ไปเลยเด้อ จะพากันไปไว ไปช้าๆ ไป
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวผมเจ็บขาไม่ตั้งกล้องก่อน เขาจะเดินทางกันแล้วครับผม เดินทางกันแล้วนะครับ เตรียมตัวเด้อ พี่น้องเราทุกท่านนะครับ อ่ะ ไป เอา ยาวไปครับผม
สบายดี อยู่อุดรนี่ล่ะติ สบายดีจ้า เฮ้ย ลงทานบ่ บ่ถึงก็เลย สบายดี บ่ถึงก็เลย
ไป ยาวไปครับผม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม ที่บ้านนา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เอาเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผม เปลี่ยนเสียงเพลงแล้ว เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับผม